กล้องหลักกล้องหลัก
พี่ไรอัลขอแป๊บ
น้องน้องขอรูปเดียวรูปเดียวพอแล้ว
โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย
รอแป๊บนึงลูกรอแป๊บนึงพี่รอแป๊บนึง ไม่น้องรอใจเย็น รอรออยู่นะอ้าว
พี่ถ่ายถ่ายได้ไหมคะ
ระวังตกนะคะ
เดี๋ยวน้องตกเดี๋ยวพี่
เซลฟี่น้องเซลฟี่
วางขายตะปู โอ้ยเดี๋ยวสิคะ
เออรอกัน
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวแม่
ดูทุกวันนะวันไหนไม่ดู
แม่แม่เขาถ่ายรูปหน่อยแม่แม่
ถ่ายรูป
แม่แม่แป๊บนึงขออนุญาตนะคะ แม่แม่ลงก่อนแม่แม่ลงก่อน อ่ะเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายใจเย็นใจเย็นแม่แม่ก็ฝาก
ติดตามทุกวันเลย
อ่ะจ้าจ้าจ้าใจเย็นใจเย็นอ่ะ
มามามา
เอฟซีอุบลนี่ค่ะอ่ะอ่ะเอากล้องเข้าไปอ่ะอ่ะจับจับจับ
โอ้ยกล้องแม่ก็ไม่เปิด
ไม่เครียดไม่เครียดน้องแก้มแพ้เลยว่าน้องแก้ม
เอาแม่มองกล้องแม่มองกล้อง
มาไงเรื่อง
หน้ากากลง
ถ่ายตรงไหน
แล้วหนูก็อยู่ในเหตุการณ์
แม่อยู่ตรงไหนเนี่ยแม่กล้องแม่อยู่ไหนเนี่ย
ถ่ายตั้งนาน
อ่ะจับบ่อยนะหากล้องไปเจอจับมือก่อน
อ่ะแม่อ่ะแม่ไม่ต้องพูดนะแม่ถ่ายอย่างเดียว
ต้องพูดไม่ต้องพูด
ฟังถ่าย
อะไรบอกแม่แม่แอ๋วขอให้ผ่าตัดปลอดภัยแกผ่าตา
ไม่ผ่าตัดปลอดภัยนะครับ
เปิดได้แล้ว
เอาเอาแม่เอา
ติดไหมติดไหม
เอาหนึ่งสองสาม
พอแล้วนะคะให้น้องลงแล้วนะ
โอ้ยถ่ายไม่ได้
ถ่ายรูปเชิญด้านนู้นนะคะ ด้านข้างเวทีเลยนะคะ
แม่ไป
แม่แม่
มาด้วยกันไหมคะได้ค่ะอยู่ด้วยกันค่ะแม่จ๋า
เนี่ยแม่มณีแคนาดาลูกแต่คุณแม่ของแม่มณีชอบไรอันมากเลย
ลูกใครลูกลูกใคร
ชาวบ้านเขาตอบทางนี้ลูกเดี๋ยวต้องไปทางนู้นนะหัวบันได เก็บ
ให้แต่บัว
ยิ้มหน่อยครับลูกลูกเดียวยิ้มหน่อย
เก็บไว้ดี
มืดมากเลยต้องเปิดแฟลชไหม
อันมานี้อัน
มาทางนี้มาที่บันไดลูก
แม่พอก่อน
ไปไป
ได้ได้ขอแฟลชนะขอแฟลชนะ
ได้ไหมแม่ ไม่แย่งกันได้ไหมแม่ ชัดไหมแม่มันนี้ได้อยู่นะ ไปม้วนก่อนไปม้วนก่อน
หนูเดินทางปลอดภัย
แม่มากนะคะแถวยังอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่เดินนะ
แถวไว้นะตั้งแถวไว้เดี๋ยวไรอันกลับมา
พอเมื่อกี้ชัดแจ๋วเลยตรงใครถ่ายได้
ไม่ต่อคิวเขา
ลูกคู่หลวงพี่
นู่น
หางปัดเนี่ยค่ะหางปัด หางแถวอยู่ข้างหลังแล้วค่ะ
ก็นี่ไงน้องคนนี้ก็เป็นคนแรก
หางแถวอยู่ที่รถตู้
ไม่ใช่น้องคนนี้ก็เป็นคนแรก
ไม่ดูเฉยๆ
ขอยายเข้าเลยค่ะ
ถอยถอยให้แล้ว
ช้าเด็ก
คนเยอะ
อันอันถ่ายกับชาวบ้านเลย
ชื่อชื่อเดียวกัน
มืดแต่เนาะ มืดไหมก่อนนะกล้อง เอาขอไฟด้วยลูกขอไฟ
เกรงใจคนที่ต่อคิวไว้นะคะเกรงใจคนที่ต่อคิวนะคะ
แฟดด้วยนะ
พี่โยนพี่โยนเลย เปิดกล้องไว้เลยนะน้อง
พี่ยูน
อ่า
พี่ยูนแล้วน้องเสื้อดำนะ
มาเนี่ยเนี่ยน้องคนนี้
พี่ยูนแล้วน้องเสื้อดำ
คนนี้เขารอคนแรก
อ่าน่ะน้องนั่นน่ะ
อย่าแซงกันนะคะ แล้วก็อย่าให้คนอื่นแซง อย่าให้คนอื่นเขาแซงด้วยนะคะ อย่าอย่าแซงคนอื่นแล้วก็อย่าให้คนอื่นเขาแซง อ่าอันนี้ให้ต่อคิวอย่างยุติธรรมนะคะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆเพราะแม่ตุ๊กก็จะเริ่มลงแดดอีกรอบแล้วค่ะ เอาเอา
คุณแม่เสื้อลายนี่เข้าเลยค่ะ เข้าเลยค่ะ
ไปแล้ว
เข้าแถวให้ด้วยนะคะเข้าแถวให้ด้วยนะคะ
คิวอยู่นะคะ
แทรกข้างนี้ไข่นะแทรกข้างนะ
แม่แม่ต่อคิวเขาอยู่ใช่ไหมแม่รอนะคะ
คิวอยู่หลังรถตู้เลยค่ะคิว
ที่จริงถ่ายกับน้องเองก็ได้นะ ให้น้องให้ให้ให้อันถ่ายได้โซฟี่อ่าไป อ่าไป
มาน้อง
รอเลยรอเลยรอเลย
แถวนะคะแถวอยู่นี่เลย
ใ
ใครมาสองสามคนเข้าเป็นกลุ่มเลยนะคะ เพราะว่ามันมัน
น้องจะรีบไปนะ
เสียเวลานะคะ
นกมีสิบคนเลยเนี่ย
ไหนยังไม่ไปไหนอีกเหรอ
อ่ะน้องอ่ะ
เสื้อลายมารอเลยค่ะ เสื้อลายมารอเลยค่ะ เสื้อลาย
เข้ามาเลยค่ะ
เสื้อลายรอเลย
อ่า
แล้วพี่เสื้อเหลืองต่อนะ
กล้องอยู่ไหนคะกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหนอ่ะกล้องนี้กล้องนี้อ่ะ
น้องเสื้อแดงรอเลยค่ะ
อ่ะ
ไปหลังรถเลยลูก
น้องกล้องอยู่ไหนลูก
นี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้เลยค่ะ อันนี้มาด้วยกันไหมคะ มาด้วยกันเข้าเลยค่ะ
ไม่นี่กล้องนี้นะป้า
อันนี้เข้าแถวไหมคะ
เดินไปหาเลย
แถวอยู่ข้างหลังนู้นนะคะ
ไปหาแถวเลยค่ะแถวอยู่ข้างหลังค่ะ
น้องไปถ่ายเลยลูกไปถ่ายเลย
ตัวเล็กและเสื้อแดงนะ เข้าด้านหน้านะคะเข้าด้านหน้าทางด้านนู้นนะคะเสื้อแดงเลยค่ะเสื้อแดง
ไปเลยนะคะ
เสื้อแดงและเสื้อขาวค่ะ
แม่ออกไปนอกแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วคนเลย มีคนไปส่งไป ไม่ได้กินยาเลย กลับมาฉัน
ทางไหนนะคะ
ท่านครับ ไม่ได้ถ่าย
บ๊ายบายครับ
โอ้ยเหม็นเหม็นแก๊ส พ่อเนื้อหอม
อันแม่
พ่อเนื้อหอมจับอีกที พ่อเนื้อหอมจับอีกทีพ่อเนื้อหอม
ไปร้องมานะพรุ่งนี้วงวงกับพี่ใหญ่อะแม่ตุ๊กจะขอเพลงรูดซิป นั่นแหละแม่ตุ๊กจะขอเพลง
พ่อ พ่อคะ
โอเค
พ่อ พ่อพ่อจ๋า บุลืมดอกไม้
ไปเร็ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
รูดซิปนะพรุ่งนี้ไรอัน
เอาแล้วโชคดีอ่ะโชคดี
แม่ ได้เขาให้หนูเขาให้หนูเต้นกับพี่ใหญ่พรุ่งนี้รูดซิป
ไม่ใช่เพลงโชคดี
พรุ่งนี้จะประคองไม่ให้น้ำตาลมันขึ้น
ได้เลย น้ำตาลใส่กระเป๋าเลยดิ
ครบแต่น้ำตาลมันขึ้นกินไม่กินไม่ได้ ไปยังไม่ได้รอรถเวิร์คพอยต์ออกไปก่อน รอรถเวิร์คพอยต์ออกไปก่อน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมร้องล่ะ ระวังท่อนี้
เออเขาเห็น
ไปรถตู้ก่อนอันนั้นมันมี
เห็นท่อไหมเห็นท่อไหมท่อ ลบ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 แม่อ้อยลบลบ
บ๊ายบายศิลปินไปก่อนเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายศิลปินไปเลย
บาย บ๊ายบาย
พ่อระวังขันช่วง
นี่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
อะไรนะใครชื่อกาจบัณฑิต
น้องเด็กตัวเล็ก
กระเป๋าอยู่นี่นะ
หน่อยขอเพลง
อะไรสามผ่านกู เจอกัน แม่ เร็วโอ้ โอ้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 จะเห็นไหม พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ไง บ๊ายบายกลับบ้านนะคะ อ่า สามรอบแล้ว ให้คุณยายก่อน จ้าจ้า
วันเลยเหรอ
วัยรุ่นแบบนี้ดีกว่า ที่แบบน้องวิบอกขับรถมาไกล
เดี๋ยวติดกล้อง
ไม่ได้ผลได้เลย
เอาเอาเอาเลี้ยวขวา
ดี
ดูดูหยิบ
ไปอยู่แล้วไปอยู่แล้ว
กันกันมือเธอหน่อย ไว้คอยประทับใจ มือเธอ
โชคดีครับ
ครับ
ครับ
มี เอฟ ซี ผู้ชายด้วย
ครับ
เออเห็น เอฟ ซี
โชคดีครับ อ่าเดินทางปลอดภัยครับ เจอกัน ญาติเจอใหม่
จับมือลูกชายให้มันได้ทำไมเนี่ย เอ๊ะเย็นหนูนา
อ่าต้องหมุนถึง
เราเราไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่า
รถเราก็อยู่หน้ารถแล้วนี่แหละ
สนุกสนุก
ไอ้โจมสองสอง
ขายต่อ
อะไรอะไรอะไร
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะประมูลเดี๋ยวประมูล
กินที่ญี่ปุ่นมาแล้วประมูล
ซื้อมา ซื้อมาที่งานที่ธรรมศาสตร์
อ๋อ
ไม่ได้ โอ้ยหมดตังค์หมดเป็นพันห้า
โอ้
ของอร่อยเยอะมาก
ลดน้ำหนักได้ไหม
เนี่ยแหละพันห้าในรถเนี่ย พันห้ากินสี่ทุ่ม
ระวังล้อระวังล้อ
ถุงหอมปรับอากาศค่ะ ใช้ได้ทั้งในห้องน้ำห้องนอนตู้เสื้อผ้าตู้รองเท้าในรถยนต์ ถุงละยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบบาทจ้า ถุงหอมปรับอากาศค่ะ ใช้ได้ทั้งในห้องน้ำห้องนอนตู้เสื้อผ้า
มีอะไรตรงนั้นอีก นี่ร้านน้ำ ไปนะ จ้ากลุ่มนี้กลุ่มนี้